ทุกคนครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Footage นะครับวันนี้พามากินของอร่อยแถวเลียบด่วนรามอินทรานะครับชื่อร้านว่าตี๋หน้าล้นนะครับขายอาหารตามสั่งซึ่ง มีคนเขาบอกว่าให้เยอะมากหน้าล้นมากแล้วก็รสชาติอร่อยมากนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูในร้านกันว่าน่าจะล้นจริงไหมรสชาติอร่อยจริงไหมนะครับกับรายการ Footage นะครับไปเจอกันในร้านเลยครับ
ชื่อร้านตี๋เต็มจานตามสั่งหน้าล้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ตามสั่งหน้าล้นเพราะว่าปกติเจ้าของร้านชอบกินสตรีทฟู้ดแล้วก็คิดว่าทำไมถึงไม่มีร้านตามสั่งที่ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพดีๆ ในราคาที่คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างเงี้ยค่ะ วัตถุดิบแต่ละอย่างเน้นสั่งตรงจากแหล่งเลยค่ะ รสชาติของทางร้านจะเป็นรสจัดไม่เผ็ดมาก ไม่เค็มมาก รสชาติที่มัน balance กัน ไม่จืดไปไม่เค็มไปคือเป็นรสชาติที่กลางๆ ทุกคนทานได้ แต่ว่าปริมาณ ระดับความเผ็ดลูกค้าสามารถบอกได้เลยว่าลูกค้าอยากได้เผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดกลางหรือว่าไม่ใส่พริกเลยอย่างเงี้ยค่ะ เมนูที่อยากนำเสนอจะเป็นเมนูหมูกรอบคั่วพริกเกลือค่ะเพราะว่าหมูกรอบของทางร้านเนี่ยเป็นเป็น signature ของร้านเลยเป็นเมนูที่ลูกค้าสั่งเยอะแล้วก็สั่งบ่อย และเป็นเมนูที่ลูกค้าชอบมาก แล้วก็เมนูที่ลูกค้าไม่ค่อยสั่งแต่ว่าทางร้านเนี่ยอยากนำเสนอก็จะเป็นเมนูไอคลั่งไอคลั่งค่ะไอคลั่งก็คือว่าลูกค้าสามารถเลือกวัตถุดิบเลือกเนื้อสัตว์ได้เลยว่าลูกค้าอยากจะใส่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอคลั่งทะเลก็จะมีกุ้งมีปลาหมึกค่ะแล้วก็มีปลากระพงผัดกับน้ำจิ้มไก่ซอสพริกซอสมะเขือเทศผัดด้วยกันมีลูกค้าที่เขาเคยสั่งเป็นเมนูตี๋ยกทัพจานใหญ่มากตี๋ยกทัพก็จะมีรวมทะเลอะค่ะ มีพวกกั้งกุ้งหอยเชลล์หอยแมงภู่ปลาหมึก ร้านตั้งอยู่ตรงเลียบด่วนรามอินทราค่ะติดถนนใหญ่ตรงข้ามกับโครงการบ้านต้นซุงนะคะหลังร้านแชร์ปากซอยประดิษฐ์มนูธรรมสองทางเข้าทาวน์อินทาวน์ค่ะ
ทุกคนครับเราก็เข้ามาอยู่ในร้านกันแล้วนะครับเมื่อกี้พูดชื่อร้านผิดที่จริงเขาชื่อว่าตี๋เต็มจานนะครับทุกคนอยู่ในซอย เลียบด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับอยู่ตรงข้ามกับร้านต้นสูงนะครับทุกคนนี่แล้วเราก็สั่งเมนูอาหารที่แบบเป็น signature ของเขาเลยนะครับอันดับแรกก็คือว่าหมูกรอบคั่วพริกเกลือนี่ คนดูโห หมูกรอบกับตัวเครื่องพริกไอตัวเครื่องเนี่ยแน่นๆเลยนะครับจุดเด่นจุดเด่นของร้าน
ของร้านนี้ก็คือว่าก็คือว่าเขาจะให้พริกกระเทียมแบบเยอะมากนะครับ
เขาจะให้พริกกระเทียมแบบเยอะมากนะครับ แล้วก็ถัดมาอีกอันนึงนะครับนี่นี่ตี๋เต็มจานทุกคนอันนี้เป็นตี๋เต็มจานเอ่อ
แล้วก็ถัดมาอีกอันนึง นะครับ
<laughs> ไข่แซวอันนี้เป็นตี๋เต็มจานเป็นผัดผงกะหรี่นะครับก็คือมันจะเป็นรวมทะเลเลยทุกคนมีกั้งมีหอยมีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็มีปลากระพงด้วยทุกคน น่าทานมากอ่ะแล้วเนี้ยเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เขาแนะนำนะครับอันนี้ก็คือ คลั่งทะเลนะครับไอ้คลั่งเขาเรียกว่าไอ้คลั่งเป็นเมนูเอ่อเหมือนกับเขาผัดเป็นซอสเปรี้ยวหวานแล้วก็ตัววัตถุดิบก็คือ ทะเลต่างๆปลาหมึกกุ้งหอยปูนะครับทุกคนเชื่อป่ะ อ่าผมยกตัวอย่างอย่างเช่น หมูกรอบคั่วพริกเกลือ หกสิบเก้า บาท ไอ้ข้าง หกสิบเก้า บาททุกคนแล้วอันเนี้ย หนึ่งร้อย บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมนูที่เราสั่งมาทั้งหมด รวมทั้งหมดแล้วจะกี่บาทนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามลุ้นกันท้ายรายการอีกทีหนึ่งตอนนี้ ถึงเวลาสำคัญแล้วเราขอมารีวิวก่อนเลยอันดับแรกนี่ ที่อยู่ข้างหน้าช่างภาพเลยโห ก็คือหมูกรอบคั่วพริกเกลือทุกคนเรามาลุยอันนี้กันก่อนเลยดู นี่คือตักไม่ใช่โดนหมูกรอบนะ <laughs> พริกเกลือเยอะมาก โอเค แล้วหมูกรอบที่เนี่ยเขาจะทอดไม่กรอบแล้วก็ไม่นิ่มจนเกินไปนะผมว่าโอเคนะเพราะว่าถ้ากรอบมากมันก็จะแข็งเคี้ยวไม่ค่อย อร่อยเท่าไหร่เรามาลองรสชาติกัน อืม อ๋อ ตัวกระเทียมตัวหอมตัวพริกเกลือต่างๆที่เขาคั่วมาผมบอกเลยว่า อร่อยมาก อืม ไม่กล้าเคี้ยวเยอะเลยเดี๋ยว ข้าง อืม กินกับข้าวยิ่งอร่อยทุกคน เดี๋ยวเราลอง อืม เมนูถัดมาก่อนนะครับนี่ อันนี้ก็คือ คลั่งหรือไอ้คลั่งนะครับอันนี้เมนูของช่างภาพเรานะครับ ขออนุญาตชิมแบบ เอาอะไรเดี๋ยวเราจั่วเยอะก็ไม่ได้เดี๋ยวช่างภาพเคือง ขอเป็นรสชาติของปลาหมึกแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจั่วหมดช่างภาพจะงอนเอาเลยไม่กล้าเท่าไหร่ อันนี้เป็นปลาหมึกขอชิมรสชาติหน่อย อืม อืมอร่อยอ่ะ มันคือผัดเป็นซอสเปรี้ยวหวานแหละทุกคน แล้วก็มีวัตถุดิบก็คือที่เป็นทะเล อร่อยเลยดี อ่ะ ถัดมาดีกว่าอืม อันเนี้ยเป็นอะไรที่ผมรอคอยมากแล้วผมก็ สอบถามทางน้องพนักงานนะครับนี่คือตี๋เต็มจานทุกคนนี่เขาปักอะไรมา มีหอยเชลล์ โอ้มีหอยเชลล์ให้ด้วยในเมนูจานนี้ทุกคน อือหือ ตี๋เต็มจานแบบผัดผงกะหรี่ เฮ้ย ชอบอ่ะ ผัดผงกะหรี่อร่อยมาก อืม แล้วที่สำคัญเนี่ย หืมขออนุญาตยกแบบอย่างเงี้ย กั้งตัวใหญ่มาก มีกั้งมาให้ทั้งตัวทุกคนบอกเลยว่า ดีและที่สำคัญผมแอบมองเห็นพริกน้ำปลาเป็นอะไรที่ปกติผมเป็นคนไม่กินน้ำปลาแต่บังเอิญว่าเจอพริกน้ำปลาที่ใส่กระเทียมแล้วก็เขาบีบมะนาวลงไปทุกคน ขออนุญาต ชิมแบบนี้หน่อยพริกน้ำปลาหน่อย เพื่อให้เป็นรสชาตินี่แล้วขอกั้งเต็มเต็มคำหนึ่งตัวนะครับ อือหือหมดแล้วเนี่ย อร่อย อืม เขาก็จะมีน้ำซุปแถมมาให้ด้วยนะครับสำหรับ กินเพื่อ ความคล่องคอทุกคน ผมมีเมนูที่ชอบในใจแล้วเดี๋ยวถ้าไง ติดตามชมว่าผมจะชอบเมนูไหนในสามเมนูนี้แล้วมันยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายนะครับเพื่อนๆสามารถมาเลือกได้นะครับถ้ายังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้รายการ Footage นะครับและเจอกันอีกทีท้ายรายการครับ ทุกคนครับเมนูวันนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งหมดสามเมนูอิ่มๆแบบจุกๆเลยทุกคน นี่เรามีใบเสร็จมาเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูราคากันนะครับอันดับแรกเลยหมูกรอบคั่วพริกเกลือทุกคนหกสิบเก้าบาท
เป็นไข่ดาวด้วยนะ
อ่าเป็นไข่ดาวด้วยแล้วก็ ถัดมาไอ้คลั่งทะเลนะครับ ไอ้คลั่งทะเลไข่ดาวทุกคน เจ็ดสิบเก้าบาทก็คือจริงๆหกสิบเก้าเท่ากับหมูกรอบแหละแต่ว่าเพิ่มสิบบาทก็คือไข่ดาวนะครับแล้วก็ถัดมาอีกรายการหนึ่งก็คือ เอ่อตี หรือมหาสมุทรรวมมิตรทะเลนั่นเองนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบสี่บาททุกคน มีกั้งสองตัวนะมีปลามีหอยเชลล์มี หอยหลอดมีกุ้งมีอะไรครบเลยนะครับถือว่าอร่อยและสุดยอดมากร้านนี้แนะนำเลยละวันนี้ที่จะมาเฉลยไม่ใช่วันนี้สิท้ายรายการที่จะมาเฉลยก็คือเมนูที่ผมชอบนะผัดผงกะหรี่แล้วก็ไอ้คลั่งนะครับถ้าไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการ Footage ด้วยนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย